เอด้า โอ้ยนั่น เจ็บไหมเจ็บไหมไม่มีไม่รู้สึก อ่ะเต้นเต้นเต้น ได้เวลาออกกำลังกายยามเย็นอีกแล้วค่ะ หกโมงครึ่งค่ะตอนนี้หกโมงเย็นหกโมงครึ่งทำอะไรแบบมาจะถ่าย กูวะกะกะกู กูวะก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 ะ อ้าวเอาเข้าไป พระเจ้า เจ้าช่วยกล้วยปิ้ง ใครก็ได้ช่วยน้องเอด้าที น้องเอด้าถูกทำร้าย ภาวินภาวินภาวินน้องเพิ่งเดี๋ยวน้องอ้วก ไหวไหมคะอ่ะนะ มาม่าบอกว่าอะไรภาวิน ไม่ต้องเล่นด้วยกันละไม่ต้องเล่นด้วยกันละ ไม่ต้องเล่นด้วยกันละ มาม่าบอกว่าอะไร ทำไมชอบถีบน้องอะฮะ ภาวินอยากให้น้องเจ็บเหรออยากให้น้องไปโรงพยาบาลเหรอ ภาวินไม่อยากอยู่กับน้องใช่ไหม ฮะ ภาวินทำไมดื้อ อ่ะดื้อดื้อ อ่ะถ้าดื้อเดี๋ยวให้อยู่คนเดียวไปเอด้าเดี๋ยวเราไปนอนในห้องกันดีกว่า อยากดื้อใช่ไหมอยากดื้ออยู่คนเดียวเดี๋ยวปิดไฟให้อยู่คนเดียว โอเคไหม ทำไมถีบน้องอีกแล้ว
อย่าหยุด อย่า กระโดด โดดกระโดด
ทำไมถึงอยากกระโดด เพราะว่าจะตกโซฟาใช่ไหม
เพราะว่าอยากตก จูบัว นะจะไหม
อ่าถ้ากระโดดก็จะตกใช่ไหมหม่าม่าก็เลยบอกว่าอย่ากระโดดใช่ไหม
เอ๊ะ
โอเคไม่เล่นเดี๋ยวเอาไปทิ้งโอเค เดี๋ยวเอาฟุตบอลไปทิ้ง แล้วเดี๋ยวเอาบ็อกกี้ไปทิ้งด้วยเพราะว่าเมื่อกี้โยนบ็อกกี้ใช่ไหมเมื่อกี้โยนบ็อกกี้ด้วยใช่ไหม น้องเอด้าเจ็บไหมเมื่อกี้ เจ็บไหม เจ็บป่ะ เจ็บป่ะคะ เจ็บป่ะคะหนูเอ้ยเจ็บเปล่า เอาเอาล้มเลย เอด้าล้มเลย โอ้ยล้มเลย ล้มเลย อ่ะเต้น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 เอ้ย elephant อ่ะเต้นเต้นเต้นเลย อ่ะเต้นไหนเต้นยังไงไหนเต้นยังไงไหนเต้นเต้นไงโอ้โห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  my gosh โอ้โห โอ้ย เอด้าเต้นด้วย น้องเอด้าพี่ภาวินเขาก็ไม่อยากเล่นกับเราเราก็ชอบไปหาเขานะเขาก็แกล้งเรานะลูกนะ เขาก็ทำเจ็บนะ หืม ทั้งถีบทั้งเตะทั้งทับ
จากบอกบอกจังนั้น
หืม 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 ทำไมไม่รักน้องเอด้าเหมือนรักบ็อกกี้มั่งอะ
เดี๋ยวบอกบอกไปโรงพยาบาล
เออแล้วทำไมไม่รักน้องเอด้าเหมือนรักบ็อกกี้มั่งอะ หืม หืมทำไมไม่รักน้องเอด้าเหมือนรักบ็อกกี้บ้าง อือหือดีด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 อดีดดีดดีดอดีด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  <laughs> จะเอาเหรอจะเอาโทรศัพท์เหรออดีตแล้วค่ะดีดแล้วค่ะ ทำไมไม่ใส่เลยอ่ะ อันนี้ใช้โทรศัพท์อีกอันหนึ่งหน้าดำปื้ดเลยเอด้า
เอ้ย
โต
ได้บางตัว
เดี๋ยวตกแล้วนะเอาเอาเอาดีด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  ไหนดูท่าดีดเขา
ไหนดูตาดิ
เดี๋ยวน้องตกโซฟาถอยให้มาม่าจับน้องก่อน เจ็บเหรอเอด้าเจ็บแล้วภาวิน อ่ะนั่น มันเสียงอย่างกับไดโนเสาร์ อืม อืมดีดดีดไปดีดดีดไปอ่ะพี่ภาวินดีด เอ้ย เป็นไร เป็นไรคะ เป็นไรคะน้องเอด้า นอนเลยนอนเลย เอด้านอนเลย เอด้านอนเลย ตัวแสบ อ่ะนอนนะอ๋อไหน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 ดูดิไหนดูดิไหนดูดิสองคนไหนดูดิอ่ะ ไหนดูสิ นอนสองคนอ่ะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอะไรเนี่ยตัวนี้อะไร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  เอาเอาขาโอ้โห my god โอ้โหเอด้าโอ้โหรอดมาได้ไงนะเราเนี่ย อือหือ น้องเอด้าขา ไม่ไหวแล้วนะคะเราอะไปแล้วน้องไม่ไหวแล้วเออเออก็เวลาให้นั่งก็ไม่ค่อยอยากจะนั่งก็จะเลื้อยพอเลื้อยแล้วก็ลุกไม่ได้
ยักจู
อุ้ย ไหนเต้นไหนเต้นไหนอ่ะเต้นไหนเต้น <laughs> เดี๋ยวทำหน้า
ยั กจู เออ
ช่วยด้วย เดี๋ยวทำหน้าน้องเอด้าค่ะ น้องเอด้าค่ะ เอด้า ไปละ พอแล้วโดนภาวินบุก ภาวิน bye bye สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไหนสวัสดีครับสวยๆหน่อยครับสวัสดีครับสวยๆหน่อยครับผมสวัสดีครับยังไงครับ สวัสดีครับสวยๆครับ สวยสวย สวยสวยยังไงคะ อ่ะสวยสวยยังไงคะ อ่ะอ่ะสวยสวยนี่เหรอสวยสวย <laughs> ทีเดียวครั้งเดียวสวยสวย โอ้ยเอด้า เอด้าบอกไม่ไหวแล้ว เออ ขู่อะไรเอ้าขู่อะไรลูกเอ้า ขู่อะไรคะ ขู่อะไรคะ ขู่อะไรคะลูกขู่อะไรคะลูก ไปอ่าปิดดีกว่าปิดดีกว่าโอเค bye bye อ่ะปิดแล้วน้องเอด้าจะตกแล้วน้องเอด้าจะตกแล้วน้องเอด้าจะตก เอด้าหนูจะหมุนไปไหนคะหนูจะหมุนไปไหนคะ ติดผ้าค่ะติดผ้าค่ะ ไปแล้ว